เรื่องเซ็กดิ
อ่
อ่
เราเลยรู้สึกว่า
า
อ่า
มันเลยรู้สึก neutral สำหรับเราไง
ก็อยู่ใน topic เดียวกันน่ะ
เรารู้สึกว่าเรื่องเซ็กเหมือนเรื่องแปรงฟันอยู่ยังเป็นแบบ
อืมอืม
อ่าโอเคโอเค
เธอชอบท่าอะไรที่สุดอ๋อฉันชอบท่านี้ฉันก็เราก็ไปว่าฉันชอบท่านี้ท่านี้นะแล้วเขาบอกเอออย่างนี้แล้วมีอะไรอีกแล้วเขาบอกว่าเอ้ยเธอบอกฉันมาอีกดิฉันจะได้ทำให้มันถูกอย่างเงี้ยฉันแบบ
เออ
เหลือคือเขาบอกว่าแบบเธอบอกฉันมานะฉันจะทำกับเธอถูกอะเหมือนกับว่าเราจะทำท่าโปรดของเธอด้วยกันใช่ไหมว่า
อ่า เขาสเปคเราไหมองค์ทรงเขาเป็น
หล่อมากหล่อมากแต่ว่าหนูไม่ได้พร้อมที่จะมีอะไรตอนหนูรู้สึกว่าเขาอะเอาคนเยอะเกินในความชอบของหนู
ว่า
เห็นไหมอันนี้คนจะแปลกนะฉันไม่ได้จัดนะเขาดูเอาคนเยอะเกิน ถ้าเกิดเอาคนเยอะเกินไปอะมันจะไม่ได้ดูสำหรับหนูเพราะว่าเหมือนกับเขาไม่ค่อยเลือกอะในความคิดของเรานะเรารู้สึกว่าเขาเจ้าชู้มากอะเขา
อือฮึอือฮึ
อืม
สามารถเอาทุกคนได้แล้วมันไม่ได้ special อะ
อืม
หนูว่าระหว่างเซ็กส์อะสามารถมีเซ็กส์ได้100%แต่ว่าหนูจะมีความแคร์ว่าแบบมันได้อะไรวะถ้าเกิดเพราะหนูก็ช่วยตัวเองได้เก่งมากๆแล้วอะเออถ้าเกิดมาจะมาในชีวิตมึงต้องขนาดไหนมันต้องให้ความรู้สึกไหนอะถ้า
อืม
อืม
ให้รู้สึกแบบว่าเอากับเธอแล้วฉันรู้สึกแบบ